สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ China One Minute ครับ ผมตั้มอิทธิชัยทกวีสุนทรครับ หัวข้อวันนี้มีชื่อว่าส่งออกไปจีนอย่างไร ห้า ขั้นตอนง่ายๆที่จะมาฝากกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือการหา Distributor หรือ Importer ที่นั่นนั่นเองนะครับ เพราะว่าในจีนเนี่ยจะต้องมีคนคอยนำเข้าให้เราทั้งนั้นเราควรจะติดต่อพวกนี้เก็บไว้ก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนที่สองครับก็คือหา Warehouse นะครับ ถ้า Distributor ของเราไม่ได้มี Warehouse เองเนี่ย เราก็ต้องไปเช่าโกดังของเรานะครับในการกระจายสินค้าออกไปอีกทีครับ ขั้นตอนที่สามครับคือการขอเอกสาร CIQ นะครับ การนำเข้าอย่างถูกต้องจะต้องมีเอกสารตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงถึงส่วนประกอบข้างในนะครับ แล้วก็เอกสารต่างๆที่เราจะต้องส่งไปขออนุมัติก่อนนะครับ นั่นก็คือ CIQ นั่นเอง ข้อที่สี่ครับก็คือการขออนุญาตอื่นๆนะครับ เช่นว่าถ้าเป็นอาหารเนี่ยก็จะต้องมีฉลากนะครับที่ขอ เอฟ ดี เอ นะครับ หรือว่าถ้าเป็นยาก็ต้องมีการนำเข้าพิเศษ ถ้าเป็นน้ำตาลก็ต้องติดโควต้าอะไรต่างๆนานานะครับ ทั้งนั้นเอกสารตัวนี้ที่เป็นพิเศษเนี่ยจะต้องดูแลกันให้ดีๆนะครับ อันที่ห้าครับก็คือการหาชิปปิ้งในเมืองไทยนะครับ หรือ exporter ในเมืองไทยนั่นเอง เพราะว่าเอกสารต่างๆนะครับเขาจะต้องช่วยกันเตรียมนะครับ แล้วก็ส่งของออกไปข้างนอกครับ นั่นแหละครับก็คือห้าขั้นตอนง่ายๆนะครับในการส่งของออกไปจีนนะครับ เอ่ออย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ